ครับวันนี้พวกเรามาทำคลิป การออส
การออสโมซิส
สามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่ง สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ วันนี้พวกเรามาทำคลิปเกี่ยวกับการออสโมซิส นำเสนอคุณครูนิภาภรณ์ชอบสูงเนิน รายชื่อสมาชิกมีดังนี้ครับ สวัสดีครับกับผมนายธนกฤตโชติอัมพร ชั้นม สี่ทับเจ็ดเลขที่หกครับ
สวัสดีครับ ผมนายนราเทพ ตามะลี ม สี่ทับเจ็ด เลขที่เก้าครับ
สวัสดีครับ ผมนายวุฒิโชติ จันตรี ชั้นม สี่ทับเจ็ด เลขที่สิบสามครับ
การออสโมซิสเป็นอย่างไร ไปรับชมกันเลยครับ ไป
ออสโมซิสหมายถึงการเคลื่อนที่ของตัวทำละลาย โดยเฉพาะน้ำจากบริเวณที่มีความเข้มข้นของสารละลายเข้มข้นต่ำ หรือน้ำมากไปยังบริเวณที่มีความเข้มข้นของสารละลายสูงกว่า หรือน้ำน้อย โดยผ่านเยื่อเลือกผ่านครับ เมื่อเรารู้แล้วว่าออสโมซิสหมายถึงอะไร งั้นลำดับต่อไปเรามาดูอุปกรณ์ที่เราใช้ในการทดลองนี้เลยครับ อุปกรณ์ในการทดลองมีดังนี้ หนึ่ง หัวหอมจำนวนหกต้น โดยหัวหอมนี้พวกกระผมได้ปลูกจากงานที่ครูได้สั่งครับ กระมังจำนวนหนึ่งใบ หาจากบ้านครับ น้ำใส่เหยือกจำนวนห้าร้อยมิลลิลิตรจากบ้านครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายในการทำการทดลองแม้แต่อย่างใดครับ ลำดับแรกเราได้วางหัวหอมลงไปในกระมังครับ จากนั้นค่อยๆนำน้ำเทลงไปครับจำนวนสามร้อยมิลลิลิตรครับ
การแช่ผักในน้ำเปล่า เกิดจากการออสโมซิสแบบไอโซโทนิก น้ำออสโมซิสเข้าและออกในอัตราที่เท่ากัน จึงทำให้เมื่อเวลาผ่านไปผักก็ยังคงอยู่ในสภาพเดิม
โดยสรุปการทดลองไว้ว่า พวกเราได้นำต้นหอมลงไปแช่ในน้ำเปล่า ในกระมังจำนวนสามร้อยมิลลิลิตรเป็นระยะเวลา สิบห้า นาทีครับ ผลการทดลองปรากฏว่า ต้นหอมไม่มีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมแม้แต่อย่างใดครับ สำหรับการทดลองออสโมซิส พวกกลุ่มกระผมก็มีเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณที่รับฟังจนจบครับ ขอบคุณครับ